One two three สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ ATLAS กับช่วงนี้เป็นไงบ้างการทำงาน
อะไรนะครับ
ช่วงนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างสำหรับ ATLAS
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็สนุกครับผมตื่นเต้นดีเพราะว่าเราก็มีการเตรียมคอนแล้วก็มีการเตรียมเอ่อละครเวทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงที่ตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรที่แบบน่าสนุกตลอดเวลา
แล้วก็ซุ่มซ้อมเพลงใหม่
เออ
บรรยากาศ T-Pop ในบ้านเราช่วงนี้คึกคักมาก
ใช่ครับ
มีเพื่อนๆมาเสริมเยอะเลย
ครับผม
บ้างการทำงานที่ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบว่ามี T-Pop เยอะ
อุ๊ยแบบมันดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าพอเราได้แบบตามคอนเสิร์ตหรือ festival เนี่ยเราจะได้เจอแบบเพื่อนๆ T-Pop มากขึ้นแล้วก็จะแบบรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่ามีเพื่อนเล่นตลอดเวลาไม่เหงาครับผมรู้สึกคึกคักมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าเวลาไปตามงานแล้วก็ได้ได้ได้ไปเจอเพื่อนบ้างครับผมแล้วก็ได้แบบแลกเปลี่ยน challenge กันเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเพิ่งประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กัน
ครับผม
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ก่อนอื่นอยากบอกเอ่อ detail ของคอนเสิร์ตก่อนเลยนะครับเอ่อคอนเสิร์ตพวกเรานะครับ ATLAS The First Journey นะครับผมก็ปล่อยบัตรวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะครับผม สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ก็ อยากให้ไปมากๆนะครับผมก็น่าจะตื่นเต้นแน่นอน
ครับผมสำหรับคนที่คิดว่าจะไปซื้อที่ไหนดีนะ เออคือเราสามารถไปซื้อได้ที่ Event Pop นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Official ได้เลยครับผมว่ากดซื้อยังไงทำอะไรยังไงนะครับผมได้มันง่ายมาก
เดี๋ยวเรามาบิวเรื่อย
ใช่ครับผม
มีหลายราคาด้วย
อ่า
ความพิเศษที่สามารถ spoil ได้นะคนถึงอยากกดบัตร
ๆ ความพิเศษนะครับ
อยู่แล้ว
เปลี่ยนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชุด
เออเอางั้นเลยเหรอ
ในยูทูบนะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชุดคือฝันนอนหลับฝันอยู่
ฝันอยู่
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่ามันมันพิเศษตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคอนเสิร์ตแรกของเราแล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นเออประวัติประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันเออร่วมร่วมสร้างประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนได้มาจอยด้วยกัน
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ATLAS เนี่ยเริ่มเปลี่ยนโชว์นี่คือโนหนึ่ง
เออ
และเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกทั้งทีมันจะ
จะเปลี่ยนโชว์
ไม่เปลี่ยนล้อเล่นล้อเล่น
รอดูรอดูรอดู
เต็มที่ครับผมเวลาเราเต็มที่แน่นอนครับ
part ของเพลงเราเตรียมไว้ยังไงบ้างแต่ละคน
part ของเพลงเหรอครับ
ต้องรอดูหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดเราพูดมันก็ spoil เกินสิครับ
มันต้อง spoil เพราะว่าเดี๋ยวคนจะได้เออตื่นมาตั้งแต่แปดโมง
อ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยไปกดบัตรก่อนวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับผมเวลา
ตั้งนาฬิกาปลุกเลย
ใช่กดปุ๊บได้บัตรปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วเออแล้วเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปิดสิบโมงตื่นสิบโมงไม่เอา
ไม่ทันไม่ทัน
ตีห้า
ตีห้าเราเรามาเรามาทำแค่ใช่ครับ
ใส่บาตรเพิ่มบุญเพิ่มบุญในตัวก่อน
ใช่
กินข้าวเช้ามีแรงเรียบร้อย กดบัตรสิบโมงปั้งได้บัตรมาดูความพิเศษของคอนเสิร์ต ATLAS
เออ
คาถากดบัตรเหรอครับ
ฮะ
หุย
พี่พี่เจนมีครับ
ไม่เราเราต้องเชื่อมั่นเฉยๆเราเราไม่เน้นคาถาเราเน้นที่ใจครับผมครับผมเพราะฉะนั้นใจเราไปยังไงเราก็ได้บัตรอยู่แล้ว
ผมว่ายังไงทุกคนก็กดบัตรได้
ใช่ได้อยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องหลักการมีรอบสอง
ก็เอารอบแรกให้มันได้นะ
เอารอบแรก
ใช่ใช่เอารอบ
ใช่ครับผม
เอารอบแรกให้ได้ก่อน
รอบสองว่ากัน
ใช่
รอบแรกหมด
ไอ้ร้านไอ้ร้านเป็นแบบค่อยๆไปเรียนร้าน step ครับผมใช่คืออยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันกับการกดบัตรรอบแรกก่อน
อ่า
ใช่ครับผมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ก็รอดูกันในอนาคตครับผม
แต่จองไว้แล้วฮอจองฮอไว้สองวันแล้ว
อัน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 นี้มาจากไหนนะฮะ
มากมาก
ครับผมก็ก็ก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันแล้วกันครับผมเพราะเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับผม
ใช่ครับ
ที่บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาเร็วๆนี้
ใช่
ใช่
ซิงเกิลใหม่จะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตหรือจะปล่อยบนเวทีคอนเสิร์ตเลย
เนี่ยสิ้นเดือนนี้
เดือนนี้เลยครับ
สิ้นเดือนนี้
ปล่อยเดือนนี้เลย
ใช่
วันนี้วัน
ภายภายภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้ครับผม
ใช่ปะพูดอะไรผิดปะ
นี้ปล่อยวันปล่อยวันนี้ภายในเดือนนี้ซิงเกิลอ่ะ
ภายภายในเดือนนี้
ปล่อยภายในเดือนนี้
ครับผม
แต่ยังไม่รู้ว่าวัน
ยังไม่รู้ว่าวันไหน
อ๋อแล้วเพลงจะเป็นยังไงสำหรับ ATLAS เพลงนี้ที่เราจะปล่อย
แนวเพลงไงว่า
เพลงไหน
มีความแปลกใหม่
ผมว่าเพลงนี้แตกต่างสุด
อ่า
แตกต่างสุดใน ATLAS ที่เคยเป็นมา
อีกแล้ว
แตกต่างสุดแล้วก็อ่าผมรู้สึกว่ามันโอ้ยเดี๋ยวมัน spoil อ่ะขอโทษขอโทษ
แป๊บนึงที่ผ่านมาเพลงเราก็ดูแตกต่างทุกซิงเกิล
ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าเราเป็นนักเดินทาง
อ่าแต่แต่ว่าแต่ผมบอกไว้เลยว่าเพลงนี้นะครับ ทุกคนเต้นตามง่าย
ใช่
ใช่
ง่ายเต้นง่าย
อันนี้บอกบอกเลยว่าเต้นตามง่ายสุด
ทำได้
มีว่าเพลงมันเป็นยังไงนะเพลงมันเป็นยังไงเพลงใหม่อ่ะ
เพลงใหม่
สุดยอดเลยครับ
ยังไงยังไงสุดยอดมันไม่ได้อย่างเดียว
สุดยอดไปเลย
ยังไงล่ะ
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับซิงเกิลใหม่ของ ATLAS นะครับผมก็แตกต่างแน่นอนครับผมสุดยอดไหมต้องรอดูครับผมอ่าครับ
อย่างที่ท่าเต้นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเต้นดีมากเต้นมันเป็นยังไง
พูดเลยว่าดูวันเดียวอ่ะเต้นได้เลยจริงจริง
ดีครับ
อ่ะถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับ พี่เจษร้องเพลงเลย
เอาไป
ถ้าจะมีอะไรจะบอก
ไม่มีครับ แน่ใจครับ
ห้าชั่วโมงพอไหม
ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงเยอะไป
เออผมว่าอิ่มแน่นอนเอางี้ดีกว่ากี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าอิ่มแน่นอน ทุกคนจะได้ลิ้มรสทุกรสชาติที่มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครับผม
ในในใจคิดไว้ไหมว่าจะมีแขกจะมีแขกเซอร์ไพรส์ไหม
เออไม่รู้ พี่พี่ทำผมตื่นเต้นเนี่ยเนี่ยทำผมตื่นเต้นอ่ะ
กล้าเอาหนัก
ทำผมตื่นเต้นหมดเลยอ่ะ
พี่ดูตื่นเต้นจนเหงื่อออก
เลิกลากหมดแล้วเนี่ย
โอเคงั้นฝากไอ้คอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ซิงเกิลที่ได้ทำในเดือนนี้ด้วย
ครับ
คอนเสิร์ตแล้วก็ซิงเกิล
อ่าครับผมก็ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับจะออกภายในเดือนนี้นะครับผมก็รอติดตามว่าจะเป็นวันไหนแบบไหนแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมากๆ เพราะว่าเพลงติดหูแน่นอนถ้าเต้นติดตาติดใจแน่นอน แล้วก็ลำดับต่อไปคอนเสิร์ตของพวกเรานะผม สาม สิงหาคมนี้นะครับมาเจอกับพวกเรา ATLAS ได้ที่ธันเดอร์โดมนะครับ
และที่สามสิ่งที่สามนะครับผมยังมีละครเวทีด้วย
อ่าใช่
ทั้งพี่ภู
ใช่ลืมไปเลย
มิ พี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมแสดงละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะครับ เริ่มแสดงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยนะครั
ฝากด้วยครับ
บ
อ่า
ครับ
อ่า